สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็คือมาเที่ยวนะคะอยู่ที่เกาะกูดนะคะหรือว่าโซนเนวาคีรีนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราอยู่ทะเลเนี่ยเราจะต้องใช้ร่างกายของเราใช้ผิวของเราเยอะ มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาไปดูกันนะคะว่าเคล็ดลับต่างๆ ขั้นตอนการเตรียมผิวการเตรียมตัว เราจะพาทุกคนไปแบบตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลยนะคะนี่ นะคะเราก็คือจะพาทุกคนไปล้างหน้าก่อนเลยนะคะด้วย Secret Forest Cleansing Gel ของแบรนด์ Rosegold นั่นเองนะคะ คือนอกจากที่จะชำระล้างสิ่งสกปรกในผิวหน้าของเราแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นเขาก็จะช่วยบำรุงด้วย นี่ถึงเป็นคำว่าทำไมเจลล้างหน้าของเราเนี่ยเป็น 2 in 1 ตัวเจลล้างหน้าของเราเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจล แต่เนื้อเจลเนี้ยจะไม่ได้เป็นเนื้อเจลที่หลายคนจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าเป็นเจลปุ๊บล้างปุ๊บอาจจะแบบมีความลื่นหรือว่ามีความที่แบบจะสะอาดไหมนะคะ บางคนก็จะไปชอบมากๆกับการที่ใช้โฟมล้างหน้าที่แบบเอียดแห้งเอียดเนี่ยก็จะรู้สึกสะใจนะคะ แต่ว่าวาวอยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ทำให้ผิวของเราแห้งเอียดเนี่ยก็อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาดน้ำแล้วทำให้ผิวของเราแห้งแล้วก็แก่เร็วได้หรือว่ามีรอยริ้วรอยต่างๆตามมานะคะ แต่ว่าเจลล้างหน้าโรสโกเนี่ยมีความเป็นฟองนุ่มๆแต่พอล้างแล้วจะรู้สึกสะอาดมากๆแต่ทำไมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวของเรายังมีความนุ่มอยู่นะคะโอ้โหจะอธิบายยังไงให้รู้ถึงแบบความรู้สึกเดี๋ยวเราไปล้างกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งสำคัญกว่าการล้างหน้านะทุกคน เราต้องล้างมือด้วยสบู่ก่อนนะคะ เพื่อที่ทำให้มือของเราเนี่ย สะอาด พอล้างมือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็เริ่มล้างหน้าของเราเลยค่ะ แล้วก็กดเลยค่ะ กดสักประมาณ 2-3 ทีพอนะคะ แล้วเราก็ถูเลย นี่คือฟองที่ทุกคน ดูฟองเยอะมากแต่เป็นฟองนุ่ม คือฟองก็มีหลากหลายแบบแต่ของโรสโกของเรานะคะ เป็นฟองที่นุ่มมากๆ แล้วเราก็มาล้างกันเลยค่ะทุกคน คืออย่างแรกเลยนะ ถ้าใครได้ใช้เจลล้างหน้าโรสโกจะสัมผัสได้ถึงความหอมก่อนเลยค่ะทุกคน พอแบบล้างแล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบ สดชื่นเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้นะคะ เขาให้ถูไปเรื่อยๆประมาณ 30 วินาที เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้หน้าเราก็คือชุ่มฉ่ำมากๆ ตอนนี้คือหน้านุ่มมากแต่สะอาดมาก คือรู้สึกโล่งหน้ามากนะคะ คราวนี้หน้าเราเปียกใช่ไหม นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนสำคัญนะคะ ที่เป็นเคล็ดลับของเราเลยคือ หลายคนล้างหน้าเนี่ยจะไปใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวใช่ไหม แต่รู้ไหมคะว่ามีสิ่งสกปรกหรือแบคทีเรียในผ้าต่างๆเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามักจะใช้ตลอดก็คือเป็นทิชชู่เช็ดหน้าค่ะทุกคน ค่อยๆซับด้วยนะคะ บางคนก็คือล้างหน้าเสร็จปุ๊บถูแบบ ก็คือไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีริ้วรอยเยอะมากอะคราวนี้เราแค่ซับน้ำออกก็พอแล้วก็ไม่ต้องซับให้แห้งขนาดนั้น หน้าเราจะมีความชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วทิชชู่ก็คือต้องเป็นทิชชู่ที่เช็ดหน้าเท่านั้น นี่ค่ะทุกคน เราต้องมาอวดผิวใกล้ๆเลยนะคะ ก็คือความรู้สึกของเราตอนนี้หลังจากล้างเสร็จแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราอะไม่ได้แห้งเอียดแบบที่แบบ เอียดคือแห้งอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่แบบเรารู้สึกว่าหน้าเราสะอาด แต่หน้าเรายังนุ่มอยู่ยังรู้สึกว่าเอ้ยมัน มีความยืดหยุ่นมันมีความอมน้ำมันมีความแบบเหมือนเรา แบบบำรุงไปแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเรายังไม่ได้บำรุงนึกออกไหมคะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่แบบเป็นความสามารถนะคะของ Secret Forest Cleansing Gel ของเรานะคะซึ่งน้องบินมาจากเกาหลีและเป็นนวัตกรรมที่แบบเฮ้ยเป็นเทคโนโลยีที่แบบ ทำให้ผิวของเราเป็นแบบนี้และ balance ผิวของเราได้จริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ก้าวเข้ามาสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ ก็คือแต่งหน้าแต่งตัวเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะออกไปข้างนอก แต่ก่อนอื่นเลยสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่วันนี้เราจะต้องเตรียมผิวของเรายังไงบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ Leoxy Serum ของเรานะคะ
ขออภัยในความใกล้หมด
อันนี้คือใช้จริง
<laughs> เป็นเซรั่มจากประเทศฝรั่งเศสนะคะก็คือ
ใช
made in France 100% เลย
่
ซึ่งตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แก่ไวนั่นเองค่ะ
กดไปสัก2ปั๊มพอนะคะ
พอทาแล้วเนี่ยกลิ่นตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นดอกไม้ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยคือเซรั่มอะความรู้สึกของเรานึกถึงเซรั่มก็จะรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะมันคือสิ่งที่เข้มข้นใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับเลอออกซี่ของเราอะมันจะแบบมีความสดชื่นมันคือมีสารสกัด Oxy Skin ก็คือมีออกซิเจนนะคะก็คือเติมออกซิเจนให้ผิวของเราได้หายใจได้นั่นเองคือทาแล้วสดชื่นนั่นเองนะคะและสิ่งสำคัญที่เป็นสารสกัดในตัวเลอออกซี่ของเราเนี่ยก็คือเซรั่มตัวนี้จะช่วยให้ผิวของเรานะคะช่วยไปลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงจากสิว
เอาแค่ลงขั้นตอนแรกผิวก็ดูฉ่ำแล้วนะคะ
น่า
ดูถึงความแตกต่าง
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
เมื่อกี้เราอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เรามากลับมาที่ประเทศเกาหลีกันก็คือตัว Secret Forest Cream ของแบรนด์ Rosegold ซึ่งเขาอยู่ในเซตเดียวกันกับ Secret Forest Cleansing Gel ที่เราเพิ่งล้างหน้ากันไป Secret Forest ก็คือย่อมาจากความลับของผืนป่าและท้องทะเล ในนี้ก็จะมีตัวช่วยนะคะที่มาทั้งจากในกลุ่มดอกไม้นานาชนิดนะคะ รวมถึงตัวช่วยจากฝั่งใต้ท้องทะเลนะคะ เขาถึงมา X กันแล้วทำให้การบำรุงของครีมตัวนี้ค่อนข้างแน่นมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เป็นไคลแม็กซ์เลยนะคะของครีมตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นครีมที่ทำให้ลูกค้าทุกคนติดแล้วไปใช้ครีมอื่นแบบก็จะรู้สึกแบบเอ้ยต้องกลับมาใช้ Rose Gold เพราะว่าตัวเนื้อของเขานะคะ จะแตกตัวเป็นน้ำนะ เมื่อกี้คือพอทาไปที่ผิวปุ๊บก็คือเป็นเนื้อครีมเนาะ แต่พอเกลี่ยปุ๊บนะ ก็คือแตกตัวเป็นหยดน้ำค่ะทุกคน ไม่ได้เป็นน้ำแบบ เป็นเนื้อน้ำทั่วไปด้วยนะ เป็นตัวเนื้อเขาจะละเอียดเป็นหยดน้ำเลยอะซึ่งแบบมันแบบมหัศจรรย์มากนะคะ คือเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีที่ไม่มีในเมืองไทยนะคะสำหรับตัวเนื้อนี้ ซึ่งเราบอกเลยว่าทาแล้วคือสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ เราเน้นความสดชื่น เน้นความสบายผิว แต่บำรุงเยอะๆนะคะ นี่คือความเป็นโรสโก
สิ่งสำคัญที่สุดของการออกแดด ออกรบกับแดดวันนี้นะคะ
ก็คือ Rose Gold Sunscreen นั่นเองนะคะ หรือว่าในชื่อจริงของสินค้าของเราก็คือ Miku Sunless นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเป็นเพียงแค่หลอด tester นะ ยังไม่ใช่หลอดจริงนะคะทุกคนนี่นะคะ
ทาลงไปเท่าเหรียญบาทเลยนะคะ หรือเหรียญ5ก็ได้ คือกันแดดตัวนี้จะมีความโดดเด่นตรงที่เวลาทาลงไปแล้วน่าจะไม่เป็นสีเทา และเวลาลงรองพื้นไปแล้ว สีรองพื้นจะไม่เฟดและครอบคลุมความมันได้ดีมากๆ ถ้ากันแดดที่ดีจริงๆก็คือนี่แหละ การลงไปแล้วคือหน้าจะไม่เทา เพราะว่าพอลงไปแล้วหน้าเทาปุ๊บ สีรองพื้นจะเฟดและทำให้อุณหภูมิของหน้าน่ะเปลี่ยนไปหมดทุกอย่าง ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่ออ่ะเรามาลงกันเลย
ซึ่งนี่ก็
อันนี้เท่าเหรียญ5เลยนะคะ
เราฟังจากปากผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้ามาทั้งชีวิตนะคะ
ใช่
ก็คือพี่พิงกี้ของเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงจากการที่ผ่านประสบการณ์กันแดดต่างๆมาเยอะมากมายใช่ไหมคะมิกุซันเลสของเราเนี่ยกันแดดนี้
ใช่ จริงค่ะ
Made in Japan ค่ะ
ใช่ค่ะ ดูถึงความแตกต่างนะคะ ลงไปแล้วก็ยังเป็นสีผิวเหมือนเดิม ไม่มีความเทาบอกเลย
ใช่
สังเกตได้เลยค่ะว่าหน้าคือแบบมีความฉ่ำมากขึ้น เพราะว่าตัวนี้คือแบบดีมากๆ
SPF 50 บวกบวกบวก ตัวกันแดดเนี้ย 2 ปีเลยนะคะ ที่กว่าจะออกมาเป็นมิกุซันเลสของโรสโก สิ่งที่เป็น main หลักของโรสโกคือเราอยากให้มีความแตกต่างนะคะ ซึ่งกว่าจะแบบลงตัวทาได้ทุกวันสบายผิวคือเหมือนทากันแดดต้องไม่รู้สึกว่าแบบทากันแดดรู้สึกเหนียวเหนอะหนะมันต้องไม่รู้สึกแบบเนี้ย แต่เราต้องรู้สึกแบบเราจะได้ทากันแดดแล้วแล้วเรามีความสุขอ่ะ นี่คือสิ่งที่แบบเราอยากให้เกิดขึ้น มาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วคนไทยได้ใช้กันแล้วลูกค้าคนไทยหลายคนได้ใช้แล้วเนี่ย ทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าแบบโอ้โห คือใช้แล้วแบบเปลี่ยนไปเป็นตัวไหนก็ยากอีกแล้ว นี่คือเมนหลักของโรสโกนะคะ อยากให้ทุกคนได้ใช้ของเราแล้วแบบได้รู้สึกรักตลอดไปจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือพลาดไม่ได้เลย
ก็แค่3ตัวหลักๆนี้นะคะที่แบบว่า
แค่ 3ตัวหลักนี้ก็จบแล้วนะคะ
ใช่ อันนี้ขั้นตอนเตรียมผิวคือก่อนที่จะไปเมคอัพ3ตัวนี้ก็คือจบแล้ว
ใช่นะคะ
ใช่อ่ะ ก่อนและหลังคือหน้าฉ่ำมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะไปสวยต่อกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ตัววาวก็พร้อมแล้วและผิวของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆ กลางแจ้งนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรไปดูกันค่ะ